พาดูจุฬาสองเมตรห้าสิบครับ ลมอ่อนๆ จีตกเลยแหละ ดูท่าทางเลย ลมบนเริ่มหมดแล้วเหลือแต่ลมต่ำ ดูท่าลงมันจะสวยไหมจ๊ะ กำลังกระทอยหาลมแล้ว พิกัดกระสังครับ บุรีรัมย์ เห็นไหมเดี๋ยวจะซูมอีก กระทอยหาลมเหรอ เดี๋ยวทางอื่นเป็นไงบ้างเนาะครับ จวดจวด หายไปไหนละอีก โอ้นู้น วันที่สิบสี่ครับ กุมภาวันวาเลนไทน์เจ้าของมาชักว่าวนะ เออนั่นนะ เมียไปขายของเนาะ เอาแค่นี้แหละครับ